สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับเชลซีนะครับโดดคุยกับลาเวียนะครับหวังปาดหน้าลิเวอร์พูลนะฮะรวมไปถึงออนสตีนนะครับเจาะตลาดลิเวอร์พูลแล้วก็ลิเวอร์พูลหั่นสี่ชื่อนะครับในการมาเยือนสิงคโปร์มีสี่ชื่อที่หลุดไปเป็นใครบ้างเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับพื้น SPC Smart Mat ปูพื้นได้แข็งแรงทนทานหรูหราขนาดเหนือกว่าแบรนด์อื่น หกมิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครสนใจนะครับมาที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีเลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมีหลายสาขาต่างจังหวัดมีสามสาขาด้วยเช่นกันโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยนะครับ ก็มาดูนักเตะลิเวอร์พูลครับเดินทางมาสิงคโปร์ครับเมื่อคืนนี้ก็น่าจะออกจากทางประเทศอังกฤษออกมาแล้วแล้วก็น่าจะถึงสิงคโปร์วันนี้แหละเช้าๆในสายบ้านเราก็เอาไว้ว่าวันนี้ถึงสิงคโปร์นะครับซึ่งกับรายชื่อนักเตะที่เดินทางออกมาเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันหน่อยนะหลายคน ได้เดินทางมาแต่ก็มีอยู่บางคนเหมือนกันที่ถูกหั่นชื่อออกไปอ่ะคนที่เดินทางมาครับก็มีอาริซงเบเกอร์นะครับโจโกเมสเฟอร์กิลฟานไดนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้ดิอาสโซบอสไล นูนเยสแม็กคลิสเตอร์ซาร่าอาเดรียนโจนส์ กักโป เอเลียตโชตาซิมิการ์ดโรเบิร์ตสันมาติบบ๊อบบี้คลาร์กสแกนลอนเบนโดกแมคคอนเนลเคเลเฮอร์อเล็กซานเดอร์อาร์โน คูมาร์ตนะฮะควานซ่ามาโรเซกแล้วก็เฟียนดอฟนะครับนี่คือ รายชื่อ ที่ให้เห็นว่าเดินทางมาที่ประเทศสิงคโปร์นะฮะ แต่ทว่า ถ้าเราดูจากเนี่ยภาพต่างๆเหล่านี้เราจะเห็นว่ามีก็มีบางคนไม่ได้มาใช่ไหมฮะอ่ะเราจะไล่เรียงกันไป เริ่มต้นที่ฟาบินโญ่ครับ ฟาบินโญ่ไม่ได้มาไม่ได้เดินทางมาสิงคโปร์ด้วยสาเหตุพวกนักข่าวสายหงส์ก็บอกกันนะครับว่า ก็นั่นแหละให้อยู่ที่อังกฤษแล้วก็ รอปิดดีลกับเอาอิติฮัดให้จบๆดีกว่าไม่ต้องเดินทางมา ให้มันเสียเวลาเวลาครับเอาให้จบคุยดีลให้จบซะอันนี้ก็คือสาเหตุที่ฟาบินโญ่ไม่มีชื่อ ต่อมาครับ ไบเซติดกับเตียโก้ไม่ได้เดินทางมาสิงคโปร์ด้วยครับสองคนนี้นะฮะด้วยเหตุผลที่ให้ฟื้นฟูร่างกายที่ แอคซ่า Training ต่อจะมีประสิทธิภาพมากกว่าการเดินทางมาด้วย ในเมื่อยังไงก็ยังไม่ฟิต พอที่จะลงเล่นเกมอุ่นเครื่องได้แบบนี้ทีมงานก็คงวิเคราะห์แล้วว่าอ่ะระหว่างเดินทางมา มาฟื้นฟูแบบต่างประเทศอ่ะคิดดูดิเดินทางด้วยมาสิงคโปร์เดี๋ยวต้องเดินทางไปทัวร์ไปกับแฟนๆแล้วก็เล่นเกมอุ่นเครื่องมันไม่ได้ฟื้นตัวแบบเต็มร้อยแต่ถ้าอยู่ที่ แอคซ่า Training Center มียิมมีโรง ฝึกมีอะไรแบบเอออย่างนั้นเรียกฟิตได้ดีกว่าฟื้นฟูร่างกายขั้นสุดท้ายได้ดีกว่า นะครับก็อยู่ที่อังกฤษ ส่วนคนที่ <coughs> ชื่อหายไปแบบเซอร์ไพรส์เลยนะนั่นก็คือคอนเนอร์แบดลีย์ ก็ยังไม่ชัวร์ฮะแล้วก็ไม่มั่นใจว่าด้วยเหตุผลประการใด เพราะว่าข่าวเขาเพิ่งบอกว่ามีกำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีกสามปี แล้วก็ดูว่าเอ๊ะสองนัดแรกก็เล่นโอเคเอ๊ะแต่ทำไมถึงไม่มีชื่อนักฟุตบอลหลายๆคนดาวรุ่งหลายๆคน ก็ไม่ได้โดดเด่นก็ก็ยังยังได้ติดมาด้วยฟูเอนดงฟูเอนดอฟยังมาเลยทำไมแบดลี่ถึงไม่ได้มาก็เกิดคำถาม อาจจะเจ็บไหมไม่มีใครทราบ ผมตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีใครทราบว่าเจ็บหรือเปล่าไม่ฟิตหรือเปล่าหรือ อาจจะแค่จะปล่อยยืมตัวต่อเลยไหมต่ออย่างที่บอกว่าจะต่อสัญญาสามปีแล้วปล่อยยืมตัว เป็นอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบรอติดตามอัปเดตแล้วกันผมยังไม่สามารถ confirm ในเรื่องของคอนเนอร์แบดลีย์ได้นะครับ มากันที่เรื่องราวของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกัปตันทีมเมื่อวานนี้เว็บไซต์อย่างเป็นทางการทั้งของลิเวอร์พูลแล้วก็ อัลอิติฟาคเองก็มีการ confirm การบรรลุข้อตกลงกันแบบอย่างเป็นทางการนะครับก็เนี่ยสโมสรลิเวอร์พูลก็ขอบคุณนี่ทำภาพขอบคุณแล้วก็มีโอ้โหตัวหนังสือ เล่าประวัติมากมายอวยพรจอร์แดนเฮนเดอร์สันให้ประสบความสำเร็จ นะหลังจากแบบโอ้โหร่วมสู้รบกันมาคว้าแชมป์นู่นนี่นั่นมากมายก็อวยพรให้ประสบความสำเร็จกับสิบสองปีที่อยู่กับลิเวอร์พูลก็ขอให้ ประสบความสำเร็จทีนี้ในส่วนของ อัลอิติฟาคก็เปิดตัวครับนี่ภาพผมว่าถ่ายไปก่อนแล้วล่ะนะแต่เพิ่งมาลงก็จะเป็นเนี่ย ภาพชูผ้าพันคอใส่เสื้อสูทมานะแบบเท่ๆเลยแล้วก็ชูนิ้วโป้งฮะ กับสตีเวนเจอร์ราร์ดนะฮะโอ้โห ฝากด้วยนะเฮียเจิดในภาพนี้เราเห็นอะไรบ้าง เห็นสองกัปตันของลิเวอร์พูลที่เป็นกัปตันต่อเนื่องกัน ในช่วงสองทศวรรษหรือว่ายี่สิบปีที่ผ่านมา ใช่ไหม แล้วก็ได้เห็นกัปตันสองคน ที่ได้ชูถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เออ นะครับแล้วก็ได้เห็นอดีตสองนักเตะลิเวอร์พูลโอ้โหตำนานทั้งคู่ครับตอนนี้ นะส่วนนี้ก็เป็นภาพเซ็นสัญญากับทางผู้บริหาร แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ยังมีเป็นภาพแบบใส่เสื้อด้วยอะเอาให้ดูกันแบบจุใจ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่ ดูฮะ นี่ใส่เสื้อสีเขียว นะคือเราเห็นแต่ภาพตัดต่อกันจนชินตาแล้วล่ะแต่อันนี้ไม่ใช่ภาพตัดต่อนะอันนี้ภาพจริงเสียงจริง <laughs> อาจจะไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เพราะว่าเราเห็นภาพตัดต่อมาโคตรนานแล้วแต่อันนี้ภาพจริงนะครับย้ำโอเค ส่วนเบอร์เสื้อครับใส่เบอร์สิบตามที่เดฟโอซีคอปบอกเลย ผมบอกแล้วว่าเดฟโอซีคอปแม่งคือเอเจนต์ส่วนตัวหรือว่าคือโฆษกส่วนตัวเลยก็ว่าได้ใส่เบอร์สิบจริงๆครับสำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ เบอร์สวยซะด้วย อ่ะเจอกันคอปก็กล่าวในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการด้วยครับก็เอาแบบสรุปภาพรวมที่คอปพูดเลยนะคอปก็เหมือนกับขอบคุณจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่แบบอยู่ร่วมสโมสรกันมาแล้วคุณก็เป็นหนึ่งในกัปตันที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุด ที่ผมเคยคุมทีมมาอะไรแบบนี้ ก่อนหน้านี้มีเซบาสเตียนเคลอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าคุณรู้ไหมว่าพวกเราจะคิดถึงคุณและเราก็รู้ว่าคุณก็จะคิดถึงเราเหมือนกัน คุณคือตำนานของสโมสรไปแล้วไม่รู้ว่าใครเคยบอกคุณหรือยังคุณคือตำนานจอร์แดนเฮนเดอร์สัน นะครับแล้วก็ หาโอกาสบ้างนะถ้ามีวันว่างๆมีเวลาว่างๆกลับมาที่สนามกลับมาที่แอนฟิลด์กลับมา ที่นี่กลับมาอำลากันอย่างเป็นทางการอีกสักรอบนึงถ้ามีโอกาสนะแล้วก็เราจะให้การต้อนรับอย่างดีที่สุดเท่าที่มันควรจะเป็นแล้วก็ขอให้โชคดี วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ นะครับก็ You Will Never Walk Alone นี่คือสิ่งที่เจนคอปพูดคร่าวๆแล้วกันจริงๆพูดยาวมาก นี่ก็พูดการเป็นการพูดอำลาถึง เฮนโด จริงๆแล้วเนี่ย โอ้โหมีเป็นคลิปเลยนะผมบอกเลยว่า มีทำเป็นคลิปแยกแบบเหล่าบรรดานักเตะในทีมอาลีซงเบเกอร์ฟานไดโรเบิร์ตสันเทนนาโนโอ้โหออกมาพูดความในใจกันถึงเฮนโดเป็นคลิปเลยฮะ เอาเป็นว่าเล่าให้ฟังกันสั้นๆว่า คือทุกคนรักเฮนโดมากๆครับแล้วก็ทุกคนก็เข้าใจสู่การเดินทางครั้งนี้นะแล้วก็เขาก็เดินทางไปด้วย เขาเรียกว่าไม่มีคำถามแล้ว ไม่มีอะไรต้องติดค้างแล้ว เขาก็ประสบความสำเร็จในทุกๆทับทุกรายการได้แชมป์มาหมดแล้ว ถึงเวลาที่เขาจะต้องไปหาสิ่งที่เขาต้องการในช่วงบั้นปลายบั้นปลายอาชีพของเขา นะครับทีนี้ครับมากันที่เรื่องราวของโรเมโอราเวียกันครับนี่นะฮะล่าสุดนี่ มีรายงานจากซาชาทาโวเลรี่นะฮะ สายข่าวของเบลเยียมเนี่ยเขา confirm นะครับช่วงประมาณเย็นๆบ้านเรา ของเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนะเย็นๆบ้านเราเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้ทำการยื่นข้อเสนอ ก้อนที่สองเข้าไปแล้ว ที่จำนวนสี่สิบห้าล้านปอนด์รวม add-on รวม option แล้วนะครับตอนนี้ยังคงคุยกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของโครงสร้างการจ่ายเงินว่าเอ๊ะจะเป็นการจ่ายแบบไหนผ่อนกี่งวดแล้วก็ไอ้เรื่องของ add-on เงินโบนัสเนี่ยจะจ่ายกันแบบไหนลักษณะอย่างไรเซาแธมป์ตันเองก็อยากให้ดีลนี้จบเร็วๆในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเหมือนกัน ขณะที่ตัวราเวียเนี่ยตอนนี้รอ standby ถ้าเกิดว่าดีลตกลงกันได้ระหว่างสองสโมสร เขาก็จะพร้อมเดินทางมาตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลทันทีแล้วก็หวังว่าจะได้มีส่วนร่วมกับแคมป์ที่สิงคโปร์โดยลิเวอร์พูลเดินทางเนี่ยถึงแล้วน่าจะถึงสิงคโปร์วันที่ยี่สิบแปดนี่แหละแล้วก็อยู่ถึงวันที่สองเลยก็คือวันที่เตะกับ บาเยิร์นไงแต่ว่าวันที่สามสิบเนี่ยเดี๋ยวจะเตะกับทาง เลสเตอร์ก่อนนะครับดังนั้น ตัวนักเตะก็พร้อมมาครับตัวนักเตะใจแบบ อดรอแล้วแต่ทีนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆว่าณตอนนี้แหล่งข่าวที่ เป็นนักข่าวจริงๆที่พอฟังได้เนี่ยมีแค่ซาชาตาโวเลรี่คนเดียวที่บอกว่าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอก้อนที่สองไปแล้วแต่ว่าพวก tier หนึ่งอย่างเช่นจากทางฝั่งนักข่าวสายหงส์ยังไม่ได้ออกมาพูด ออสตินก็ยังไม่ได้บอกว่ายื่นก้อนที่สอง หรือแม้กระทั่งโรมาโน่ก็ยังไม่ได้พูดว่ายื่นข้อที่สองมีแต่บอกว่ากำลังจะยื่นเตรียมจะยื่นรอจะยื่นแต่ว่าตาโวเลรี่บอกว่ายื่นไปแล้วอาจจะเป็นคนเดียวที่ออกตัวแรงที่สุดนะเวลานี้ก็ฟังหูให้หูนิดนึงแต่ว่าผมว่าก็เป็นไปได้ที่อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี้ย มันน่าจะมีการยื่นเข้าไปแน่ทีนี้สิ่งที่มันเกี่ยวพันกันครับคือ ทางฝั่งของ นี่ฮะเชลซีกับมอยเซสไกเซโด นะ คืออย่างนี้ฮะมันเกี่ยวพันกับลิเวอร์พูลยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดวิดออสซีนครับแล้วก็รวมไปถึงฟาบิซิโอโรมาโน่ confirm ตรงกันนะครับว่าเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ ทางเชลซีนะครับได้ยื่นข้อเสนอเข้าไปนะฮะที่จำนวน นะฮะแปดสิบล้านก็คือแบ่งเป็นเงินต้นเจ็ดสิบห้าเงินเงินก้อนแรกเจ็ดสิบห้าบวกกับออปชั่นอีกห้า เจ็ดสิบห้าบวกห้าก็คือแปดสิบเนี่ยยื่นเข้าไปเป็นครั้งที่สามแล้วครับสำหรับมอยเซส ไกเซโดแต่ไบรตันก็ยังคงปฏิเสธ เขาบอกว่าไบรตันปฏิเสธแบบทันควันเลยนะยื่นมาปุ๊บปฏิเสธปั๊บอะไรแบบนั้นเลยนะครับไบรตันยังคงยืนยันคำเดิมว่าเอามาร้อยล้านนะถ้าอยากให้ปล่อยให้เอามาร้อยล้านแบบยังคงโก่งราคาอยู่ซึ่งเชลซีก็ยังคงคุยดีลนี้ต่อยังคงหวังต่อแต่ ออนสตีนบอกว่าเชลซีเองก็เริ่มมองทางเลือกอื่นๆเอาไว้บ้างแล้วเหมือนกัน เผื่อกรณีที่แบบมันต่อรองไม่ได้จริงๆร้อยล้านแม่งก็แพงไปเชลซีอาจจะถอยมาแล้วก็มองทางเลือกอื่นๆและหนึ่งในทางเลือกนั้นออนสตีนก็ระบุเลยนะครับว่า มี โรเมโอราเวียนี่ครับท่อนนี้เชลซีกำลังเนี่ยพิจารณาทางเลือกอื่นๆอยู่ใช่ไหมรวมไปถึงโรเมโอราเวียด้วยซึ่งตอนนี้ก็เป็นเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูล เนาะ นี่คือสิ่งที่บอก อ่ะเสริมข้อมูลจากทาซาชาทาวเวอรี่เหมือนกันก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน ทาวเวอรี่ก็บอกนะครับว่าณตอนนี้ นะครับ เชลซีเองนะครับก็ให้ผอ.กีฬานะครับที่ชื่อว่าโจชิลส์นะครับเป็นผอ.กีฬาร่วมของเชลซีเนี่ย เข้ามาพูดคุยกับเอเย่นอีกครั้งหนึ่งแล้วเหมือนพยายามมาพูดคุยพยายามจะเข้ามาหวังที่จะปิดดีลนี้เหมือนกันหวังที่จะมาปาดหน้าเหมือนกันแอบหวังเล็กๆเหมือนกันสำหรับเชลซีนะครับเข้ามานะซึ่งก็ค่อนข้างตรงกับทางออสตินเหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ย สถานการณ์ตอนนี้ก็คือเขาบอกว่าลิเวอร์พูลคืบหน้าไปกว่ามากๆและตัวนักเตะเองครอบครัวนักเตะเองมองว่าโปรเจกต์ของลิเวอร์พูล เหมาะสมที่สุด โปรเจกต์กีฬาต่างๆนานาแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งมีเกมยุโรปด้วยไงมียูโรปาลีกด้วยในขณะที่เชลซีไม่มียูโรปาลีกเชลซีไม่ได้เล่นบอลยุโรปเลย มันก็จะมี ความต่างกันตรงจุดนี้ด้วยนะครับที่ทำให้ตัวนักเตะอยากย้ายมาลิเวอร์พูลมากกว่าถ้านับวินาทีนี้ นึกภาพออกไหมครับ นะอันนี้ก็คือสิ่งที่ นำมารายงานให้ทราบกัน นะครับว่าเชลซีเองก็ พยายามจะเข้ามาเหมือนกันแต่ยังดีที่นักเตะยังคงมองลิเวอร์พูลเป็นเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะตลาดหงส์ในมุมอื่นๆจากเดวิดออนสตีนนะครับนักข่าวเบอร์หนึ่งของยุคนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับแรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้น หกจุดเก้าเก้า แสนบาทตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่านะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki นะครับมี เขาเรียกว่าข้อเสนอพิเศษมากมายที่พร้อมให้ได้พิจารณากันนะครับฝากเอาไว้ด้วยเอากล้องมัน กล้องมันหายไปตั้งแต่ตอนไหนนี้ ไม่ทราบเลยทีเดียว นะครับ อ่ะ <laughs> กล้องหาย คุณพระคุณเจ้าอ่ะช่างมันไม่ต้องเห็นหน้าผมสักแป๊บนึงก็ยังดีนะฮะบางคนอาจจะ เหม็นขี้หน้าผมนะฮะก็อ่ะเรามาพูดคุยกันเรื่องอ่ะมาแล้วกล้องกลับมาแล้วนะครับ ต่อฮะ คุยกันเรื่องของเดวิดออนสตีนออนสตีนครับอัปเดตใน YouTube Channel ของช่อง Rio Ferdinand Present ไฟว์ นะครับโดยพิธีกรก็จะเป็นคนซ้ายนะส่วนออนสตีนก็เป็นคนขวา เออหลายคนก็น่าจะเริ่มคุ้นหน้าออนสตีนบ้างแล้วล่ะไม่ใช่ว่าแค่คุ้นหน้าโรมาโน่คนเดียว เอาต่อเป็นเรื่องๆแล้วกันเรื่องดีลฟาบินโญ่เนี่ยตัวของออนสตีนก็บอกนะครับว่า เริ่มกลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่งแล้วแล้วเขาบอกว่าใช้คำว่าชุด B มันควรจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้ กับอัลอิติฮัดมันควรจะเสร็จสิ้นควรจะบรรลุข้อตกลงค่าตรงค่าตัวอะไรกันได้ดังนั้นอีกไม่กี่วันข้างหน้าเราน่าจะได้รับอัปเดต เนี่ยนะหลายๆฝ่ายก็เชื่อตรงกันว่าแม้ว่ามันเหมือนจะมีจะชะงักไปจะแบบจะล่มหรือเปล่าแต่มันไม่ล่มแล้วกลับมาคุยกันแล้วก็ควรจะจบภายในสัปดาห์นี้ก็ นะอีกอึดใจนึงมันล่าช้าจริงๆแต่ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรนะฮะ มันมีหลายเหตุผลเหลือเกินแล้วก็ไม่รู้อันไหนเป็นเหตุผลจริงบ้างนะครับขณะเดียวกันนะครับดีลลาเวียเนี่ย ให้พูดตอนนี้นะฮะ โรมาโน่บอกอ่าไม่ใช่โรมาโน่ ออนสตีนบอกว่าในส่วนของลาเวียเนี่ย มีลิเวอร์พูลกับเชลซีที่สนใจนะตอนนี้แต่ลิเวอร์พูลเป็นเต็งถ้านับชั่วโมงนี้ที่เขาพูด ลิเวอร์พูลเป็นเต็งเพราะลิเวอร์พูลตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วเหลือแค่เรื่องของค่าตัวซึ่งก็เชื่อว่าค่าตัวน่าจะตกลงกันได้ด้วยการใส่ค่าตัวบวก add-on นะ ขณะที่เชลซียัง สัญญาส่วนตัวก็ไม่ได้มีปัญหาก็สามารถตกลงกับนักเตะได้เหมือนกันแต่เชลซียังไม่ได้เริ่มยื่นยังไม่ได้เริ่มเข้าไปคุยกับเซาท์แฮมป์ตันนั่นคือเรื่องของเรื่องยังตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ ขณะที่กลับมาที่ลิเวอร์พูลครับออนสตีนบอกว่ามันมีรายงาน บางเจ้าคือย้ำนะว่าเขาไม่ได้เหมือนเขาไม่ได้บอกว่าเขารายงานด้วยตัวเองแต่เขาบอกว่ามันมีบางรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลยื่นก้อนที่สองไปแล้วบางรายงานบอกว่ายังไม่ได้ยื่นแต่กำลังจะยื่นรอจะยื่น ซึ่งไม่ว่าเป็นแบบไหนก็ตาม นะ มันก็ต้องรอติดตามในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ออนสตีนบอกว่าสำคัญมากๆมันสำคัญต่อลิเวอร์พูลมากๆแล้วก็ลาเวียในมุมของออนสตีนบอกว่าเป็นเด็กสิบเก้าปีที่น่าสนใจมากๆติดทีมชาติชุดใหญ่เบลเยียมไปแล้วด้วยคือเป็นเด็กที่มีของอย่างแท้จริงเป็นเด็กที่ potential สูงอย่างแท้จริงสำหรับโรเมโอลาเวีย นะครับส่วนถามว่าจะซื้อเพิ่มไหมนอกจากลาเวียเนี่ย นะ ตัวของ ออนสตีนบอกแบบนี้ฮะ เราต้องมาดูกันก่อนว่าให้มันจบดีลลาเวียนี่เขาบอกนะต้องจบดีลลาเวียให้ได้ก่อน แล้วมันต้องรอดูปัจจัยอื่นๆเช่นเตียโก้ จะย้ายออกหรือเปล่าแต่ถ้าณตอนนี้สถานการณ์ตอนแรกที่เราคาดกันว่าเตียโก้อาจจะมีโอกาสย้ายออกแต่ตอนนี้ คาดกันว่าเตียโก้อยู่ต่อแน่ๆลิเวอร์พูลเอง สอดส่องในตลาดอยู่เสมอ ไม่เคยอยู่นิ่งสอดส่องในตลาดอยู่เสมอและมักมีดีลเซอร์ไพรส์ดีลดำดินเช่นพวกโชต้าดีอาร์ส อะไรพวกนี้ที่มันมาแบบฟุบพับปุ๊บพับดำดินนะแต่อย่าลืมว่า ลิเวอร์พูลเองก็มีกองกลางเยอะแล้วเหมือนกันแล้วก็มีเทรนต์เป็นอีกหนึ่ง option ด้วยที่เล่นกองกลางตัวรับได้ดังนั้น ออนซีนบอกว่ายังไม่ปิดโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะซื้อเพิ่มนอกเหนือจากลาเวียสำหรับกองกลางนะ อาจจะซื้อเพิ่มแต่เขาบอกไม่มีอะไรการันตีได้อาจจะไม่ซื้อก็ได้เพราะว่าลิเวอร์พูลมีตัวเลือกให้ใช้งานเยอะพอสมควรแล้วเหมือนกัน ดังนั้น อ่ะลาเวียเนี่ยมันคือยืนพื้นว่าเราต้องซื้อแน่ๆ หรือถ้าวืดลาเวียเราก็ต้องซื้อ เราก็ต้องซื้อคนอื่นแทนลาเวียถ้าวืดลาเวียแต่ถ้าสมมติได้มาแล้วหนึ่งคนที่เป็นกลางรับ ไม่การันตีว่าจะซื้อเพิ่มอีกหนึ่งคนหรือไม่ สรุปแบบนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและสดต่างๆสามารถกดสมัครสมาชิกกดโดเนทกดส่งดาวต่างๆนานาได้เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คอีกหนึ่งช่องทางวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ